ล่าปริศนาเหนือโลกซีซั่นหนึ่งตอนที่เก้าและเปิดเรื่องมาตอนนี้ณบ้านเก่าของดีนและแซมดูเหมือนว่าหลังจากการเผาไหม้ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการซ่อมแซมและครอบครัวใหม่ก็ได้เข้ามาอาศัยอยู่แล้วแต่จู่ๆในกลางคืนของวันนั้นเด็กผู้หญิงหนึ่งคนก็ได้เข้ามาหาแม่ของตนเองและก็บอกกับแม่ออกไปว่ามีอะไรสักอย่างอยู่ในตู้เสื้อผ้าตอนนี้แม่ของเธอก็พยายามที่เข้าไปตรวจสอบแต่ทว่าก็กลับไม่พบอะไรเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าก็ทำได้เพียงแค่ใช้เก้าอี้ในการดันประตูเสื้อผ้าไว้เพียงเท่านั้นหลังจากนั้นในระหว่างที่แม่ของเด็กได้ออกมาจากห้องและก็ทำการจัดข้าวของต่อไปจู่ๆก็กลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่อยู่ที่ห้องใต้ดินของบ้านหลังนี้ เมื่อเธอตัดสินใจที่มุ่งหน้าเข้าไปตรวจสอบก็กลับพบกับรูปเก่าๆของดีนและแซมเพียงเท่านั้นส่วนทางด้านเด็กหญิงที่ได้อยู่ที่ห้องคนเดียวในตอนนี้จู่ๆอะไรสักอย่างก็ได้ออกมาจากตู้เสื้อผ้าซะแล้วเมื่อเธอได้เห็นมันเธอก็ทำได้เพียงแค่ส่งเสียงกรีดร้องออกมาเพียงเท่านั้นดูเหมือนว่าเธอจะพบกับเปลวไฟบางอย่างที่แผดเผาอยู่ในตู้เสื้อผ้าตอนนี้หลังจากนั้นฉากได้ตัดมาด้านแซมดูเหมือนว่าตัวของเขาจะฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องราวบ้านเก่าของเขาดูเหมือนว่าจะเป็นนิมิตที่เขาได้พบเจอเมื่อแซมได้ตื่นขึ้นมาก็ได้บอกกับดีนออกไปว่าในตอนนี้ตัวของเขารู้แล้วว่าจะต้องมุ่งหน้าไปที่ไหนแซมก็ได้บอกกับดีนออกไปว่าเขาจะต้องกลับบ้านเพียงเท่านั้นแซมพยายามที่จะกล่าวอธิบายเรื่องราวทั้งหมดแต่ดีนก็กลับไม่เชื่อเรื่องนี้แซมได้บอกว่าคนที่ย้ายไปอยู่ที่นั่นกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วดีนก็ยังคงไม่เชื่อเรื่องนี้แซมก็ตัดสินใจที่กล่าวความจริงออกไปว่าตัวของเขาได้ฝันร้ายตั้งหลายครั้งและฝันร้ายของเขาก็จะเป็นจริงในทุกๆครั้งดีนก็ยังคงไม่เข้าใจเรื่องนี้สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นดีนก็ไม่ต้องการที่กลับไปที่บ้านเก่าของเขาสถานที่ความทรงจำที่โหดร้ายแบบนั้น แต่ทว่าด้วยการยืนยันของแซมในตอนนี้ก็ทำให้ดีนไม่เหลือทางเลือกพวกเขาจะต้องมุ่งหน้ากลับเพียงเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานพวกเขาก็ได้มุ่งหน้ากลับมาที่บ้านเก่าของพวกเขาแล้วและก็ตัดสินใจที่เข้าไปพบกับผู้อยู่อาศัยคนใหม่ตอนนี้มันก็ได้ทำให้หญิงสาวหนึ่งคนได้ออกมาต้อนรับพวกเขาทั้งสองและชื่อของเธอก็คือเจนนี่ดีนและแซมก็พยายามที่กล่าวแนะนำตัวและบอกออกไปว่าพวกเขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนพวกเขาแค่ขับรถผ่านมาเพียงเท่านั้นแค่อยากจะมาดูบ้านเก่าของพวกเขาเท่านั้นมันก็ได้ทำให้ทั้งสองได้ถูกเชิญเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็วและก็ได้พบกับเด็กทั้งสองดูเหมือนว่าเด็กทั้งสองก็คือลูกของเธอตอนนี้โดยที่เด็กทั้งสองก็คือแซรี่และลิชชี่พวกเขาทั้งสองก็พยายามที่พูดคุยและแนะนำตัวกันแซมก็พยายามที่จะกล่าวถามว่าชอบบ้านหลังนี้หรือไม่ เจนนี่ก็ได้กล่าวอธิบายว่ามันยังคงปรากฏปัญหาอยู่บางครั้งไฟก็กระพริบไปมาและก็กลับได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอยู่ในบ้านหลังนี้แซรี่ก็พยายามที่พูดเรื่องราวของสิ่งที่อยู่ในเสื้อผ้าก่อนหน้านี้ที่ดูเหมือนว่ามันจะมาที่ห้องของเธอและมันก็ปรากฏไฟที่ท่วมตัวอยู่เมื่อแซมและดีนทั้งสองได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดพวกเขาก็ตัดสินใจที่มุ่งหน้าออกมาและก็พูดคุยกันในเรื่องนี้มันเห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้ก็คือสัญญาณของวิญญาณที่ชั่วร้ายพวกเขาก็สงสัยว่ามันเป็นวิญญาณของใครกันแน่ใช่คนที่ฆ่าแม่ของเขาหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญในตอนนี้พวกเขาจะต้องช่วยเหลือครอบครัวนี้เพียงเท่านั้นพวกเขาจะต้องใจเย็นๆและดำเนินแผนการอย่างรอบคอบเพียงเท่านั้นเพราะนั่นอยู่ที่ว่าต่อให้พวกเขาจะบอกเรื่องนี้กับเจนนี่เจนนี่ก็ไม่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วในตอนนี้พวกเขาจะต้องสืบว่าพวกเขากำลังเจอกับอะไรอยู่จะต้องสืบกับเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เพียงเท่านั้นดีนก็ต้องการที่มุ่งหน้าเข้าไปกล่าวถามเพื่อนของพ่อเพียงเท่านั้นในระหว่างนั้นดีนก็พยายามที่กล่าวขอตัวออกจากแซมและพยายามที่โทรหาพ่อของเขาแต่ทว่าก็ยังคงฝากข้อความเหมือนเดิมดีนพยายามที่ฝากข้อความเรื่องนี้เอาไว้ ดีนก็พยายามที่ฝากข้อความเอาไว้ว่าเขาได้มุ่งหน้ากลับมาที่บ้านเก่าของเขาและก็มีอะไรสักอย่างอยู่ในบ้านหลังนั้นโดยที่เขาก็ไม่รับรู้ว่าเป็นสิ่งที่ฆ่าแม่ของพวกเขาหรือไม่และก็ไม่รับรู้ว่าในตอนนี้จะต้องทำอย่างไรต่อไปแล้วส่วนที่ด้านเจนนี่ในกลางคืนของวันนั้นดูเหมือนว่าอ่างน้ำของเธอมันจะตันเธอเลยตัดสินใจที่ขอให้ช่างบำรุงมาตรวจสอบเรื่องนี้ในระหว่างที่ช่างบำรุงพยายามที่ตรวจสอบและพยายามที่ล้วงมือเข้าไปจู่ๆเครื่องปั่นเศษอาหารในท่อระบายมันก็กลับทำงานและมันก็ปั่นแขนของเขาส่วนที่ด้านดีนและแซมในตอนนี้เขาพยายามที่มุ่งหน้ามาที่อู่ที่พ่อของเขาเคยทำงานอยู่และพยายามที่จะกล่าวถามคนงานของสถานที่แห่งนั้นแซมก็พยายามที่จะกล่าวถามเรื่องราวของไฟไหม้ในตอนนั้น ชายคนนั้นก็ได้กล่าวอธิบายว่าจอห์นเคยบอกเอาไว้ว่ามีอะไรสักอย่างทำให้เกิดไฟไหม้และก็ฆ่าแมรี่ภรรยาของเขาและนับตั้งแต่วันนั้นอาการของจอห์นก็เริ่มที่แย่ลงและตัวของเขาก็เริ่มที่จะอ่านหนังสือที่แปลกประหลาดหลังจากนั้นเขาก็พยายามที่เข้าไปดูหมอดูที่อยู่ภายในเมืองแซมและดีนในตอนนี้ที่รับรู้แบบนั้นก็พยายามที่ตรวจสอบรายชื่อของหมอดูที่อยู่ภายในเมืองตอนนี้จนได้พบชื่อของหมอดูมิสซูรี่โมสรีดูเหมือนว่าดีนจะเอะใจกับเรื่องนี้ก็เนื่องจากว่าเขาเคยเห็นชื่อนี้ในหนังสือพ่อของเขาเมื่อได้รับรู้แบบนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจที่มุ่งหน้าไปตรวจสอบอย่างรวดเร็วและพวกเขาทั้งสองก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปหาหมอดูคนนั้นโดยที่หมอดูคนนั้นก็รู้จักชื่อของพวกเขาทั้งสองและพยายามที่เข้ามาพูดคุยและก็จับมือของแซมต่อนนี้มันก็ทำให้ตัวของเธอรับรู้ได้ทันทีว่าแซมได้พบเจออะไรมาและก็รับรู้เรื่องราวที่พ่อของพวกเขาได้หายตัวไปเช่นเดียวกันแต่ในตอนนี้ตัวของเธอก็ไม่รับรู้ว่าพ่อของพวกเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ดีนและแซมก็พยายามที่จะกล่าวถามเรื่องราวพ่อของพวกเขาเธอก็ได้กล่าวอธิบายว่าจอห์นได้เข้ามาดูลายมือหลังจากที่เกิดไฟไหม้ สองสาม วันเท่านั้นโดยที่จอห์นก็เคยนำพาตัวของเธอไปตรวจสอบที่บ้านแล้วแต่ทว่าตัวของเธอก็ไม่รับรู้ว่าสิ่งที่อยู่ภายในนั้นคืออะไรสิ่งที่ตัวของเธอรับรู้มันก็คือปีศาจที่ชั่วร้ายแซมและดีนก็พยายามที่จะกล่าวอธิบายว่าเขาคิดว่าเจ้าสิ่งนั้นได้มุ่งหน้ากลับมาที่บ้านเก่าของพวกเขาแล้วส่วนที่ด้านบ้านเก่าของดีนและแซมในตอนนี้ดูเหมือนว่าหลังจากเรื่องราวของช่างซ่อมบำรุงในตอนนั้นก็เกิดปัญหาไม่น้อยหลังจากนั้นในระหว่างที่ริชชี่ได้อยู่คนเดียวในตอนนี้จู่ๆโครงไม้ที่ได้ล้อมเด็กเอาไว้ในตอนนี้ก็กลับหลุดออกมาและจู่ๆตู้เย็นก็กลับเปิดออกมาเช่นเดียวกันริชชี่ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามที่เดินเข้าไปและหยิบสิ่งของที่อยู่ภายในตู้เย็นแต่ว่าเมื่อตัวของเธอได้มุ่งหน้าเข้าไปก็กลับพบว่าตู้เย็นก็กลับปิดตัวลงและก็ขังเด็กเอาไว้ในด้านในตอนนี้เมื่อเจนนี่ได้มุ่งหน้ากลับลงมาเธอก็ต้องพบว่าในตอนนี้ริชชี่ได้หายตัวไปเสียแล้วเธอก็พยายามที่จะตามหาในทันที แต่จู่ๆตัวของเธอก็กลับพบกับนมที่ไหลออกมาจากตู้เย็นมันก็ทำให้เจนนี่ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามที่มุ่งหน้าเข้าไปเปิดตู้เย็นและก็สามารถช่วยเหลือลูกของเธอเอาไว้ได้ทันเวลามันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ดีนและแซมก็ได้มุ่งหน้ามายังสถานที่แห่งนี้แล้วแม้แต่หมอดูก็ได้มุ่งหน้ามาที่นี่เช่นเดียวกันหมอดูพยายามที่เข้ามากล่าวคำทักทายและก็กล่าวเรื่องราวของบ้านหลังนี้สิ่งที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้ต้องการที่จะทำร้ายครอบครัวของเธออยู่ส่วนที่ด้านเจนนี่ในตอนนี้ตัวของเธอได้พบเรื่องแปลกๆมามากมายภายในบ้านหลังนี้มันก็ทำให้เธอเริ่มที่เชื่อเรื่องนี้ซะแล้วมันก็ทำให้ตัวของเธอยอมที่ให้พวกเขามุ่งหน้าเข้ามาตรวจสอบภายในบ้านตอนนี้หมอดูก็สามารถที่จะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ชั่วร้ายที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นคนละตัวที่ทำร้ายแม่ของพวกเขาสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นมันไม่ได้ปรากฏวิญญาณที่ชั่วร้ายเพียงแค่หนึ่งตนเท่านั้นดูเหมือนว่าจะปรากฏอยู่มากมายภายในบ้านหลังนี้การที่พวกมันได้มุ่งหน้ามารวมตัวกันแบบนี้ก็เนื่องจากว่าเคยเกิดเรื่องราวยังสถานที่แห่งนี้มาก่อนปีศาจตัวจริงได้ปรากฏตัวออกมาและก็ทิ้งบาดแผลที่ติดเชื้อเอาไว้ มันก็ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ดึงดูดสิ่งที่เหนือธรรมชาติมุ่งหน้ามารวมตัวกันและพวกมันจะไม่ยอมหยุดจนกว่าครอบครัวนี้จะตายลงเท่านั้น ทางด้านดีนและแซมก็ต้องการที่หยุดเรื่องนี้หมอดูก็ได้กล่าวแนะนำสิ่งของที่จะเป็นอันตรายต่อวิญญาณพวกนั้นโดยจะฝังมันเข้าไปในกำแพงบ้านหลังนี้โดยที่หมอดูก็ได้กล่าวให้เจนนี่จงนำพาลูกๆของเธอในตอนนี้ออกไปที่นอกบ้านซะก่อนและพวกเขาจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเองในระหว่างที่พวกเขาเริ่มที่จะฝังสิ่งนี้ในตอนนั้นจู่ๆพวกมันก็เริ่มที่จู่โจมเข้าหาพวกเขาเช่นเดียวกันสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านในตอนนี้ก็ได้เกิดการเคลื่อนตัวและก็จู่โจมเข้าหาพวกเขาทางด้านแซมในตอนนี้ก็ได้ถูกสายไฟรัดคอไว้ในระหว่างที่ตัวของเขากำลังจะฝังสิ่งที่ขับไล่พวกมันออกไปจนทำให้ตัวของแซมไม่สามารถขยับร่างกายได้แล้วดีนที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดก็พยายามที่เข้ามาช่วยเหลือเอาไว้และก็พยายามที่ฝังสิ่งนั้นเข้าไปเพื่อขับไล่พวกมันออกไปซะเมื่อพวกเขาสามารถที่ฝังสิ่งนั้นเข้าสู่กำแพงได้แล้ววิญญาณที่ชั่วร้ายมากมายที่อยู่ภายในนี้ก็ได้ถูกขจัดออกไปซะแล้วมันก็ทำให้พวกเขาได้ปลอดภัยแล้วแต่ทว่าภายในบ้านตอนนี้เขาวุ่นวายไม่น้อยเจนนี่ที่มุ่งหน้ากลับมาและพบเห็นบ้านของเธอที่เละเทะไปจนหมดจนทำให้ตัวของแซมต้องบอกออกไปว่าเขาจะทำการชดใช้ค่าเสียหายในวันนี้และตัวของพวกเขาก็เริ่มทำการเก็บของข้าวของที่พังทลายในทันทีหลังจากนั้นเมื่อพวกเขาได้เก็บกวาดจนเสร็จสิ้นแล้วพวกเขาก็ได้มุ่งหน้ากลับออกมาแต่ดูเหมือนว่าแซมยังคงไม่สบายใจกับเรื่องราวในครั้งนี้เขาก็ตัดสินใจที่เฝ้าสังเกตการสถานการณ์อยู่ก่อนมันก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ในระหว่างที่เจนนี่ได้อยู่ภายในบ้านในตอนนี้ในระหว่างที่ตัวของเธอกำลังจะเข้านอนในตอนนั้นจู่ๆก็พบบางสิ่งบางอย่างที่พยายามที่จู่โจมเธออยู่โดยที่เธอก็พยายามที่กล่าวขอความช่วยเหลือจนในตอนนี้แซมและดีนทั้งสองที่พบเห็นเรื่องราวทั้งหมดก็พยายามที่มุ่งหน้าเข้าไปช่วยเหลือในทันทีทางด้านแซมได้มุ่งหน้าเข้าไปช่วยเหลือเด็กๆเอาไว้ส่วนทางด้านดีนในตอนนี้ก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปช่วยเหลือเจนนี่เอาไว้จนพวกเขาได้พบเจอกับวิญญาณที่ถูกเปลวไฟแผดเผาในตอนนี้มันได้อยู่ภายในตู้เสื้อผ้าแซมก็พยายามที่จะนำพาเด็กๆออกไปจากสถานที่ตรงนี้และเมื่อแซมสามารถช่วยเหลือเด็กๆได้แล้วจู่ๆบางสิ่งบางอย่างก็กลับลากตัวของเขาเข้าไปภายในบ้านตอนนี้ก็กลับปิดประตูเช่นเดียวกันดีนที่สามารถช่วยเหลือเจนนี่ออกมาได้แล้วที่พบเห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็พยายามที่มุ่งหน้าเข้าไปช่วยเหลือแซมเอาไว้ดีนก็พยายามที่พังประตูเข้าไปเพื่อมุ่งหน้าเข้าไปช่วยเหลือแซมแต่ว่าแซมในตอนนี้ก็ได้พบเจอกับวิญญาณที่ถูกเปลวไฟแผดเผาตัวนั้นแล้วระหว่างนั้นในระหว่างที่ดีนสามารถพังประตูเข้าไปได้แล้วเขาพยายามที่จะใช้ปืนเกลือเพื่อทำลายตู้ของมันไปซะแต่ว่าแซมก็พยายามที่จะกล่าวห้ามเอาไว้แซมได้กล่าวอธิบายว่าเขารับรู้แล้วว่าวิญญาณตัวนี้เป็นใครและเมื่อวิญญาณตัวนั้นได้เข้ามาใกล้พวกเขาก็ต้องพบมันก็คือแม่ของพวกเขาโดยที่เธอพยายามที่เข้ามาพูดคุยกับลูกทั้งสองและพยายามที่กล่าวขอโทษลูกทั้งสองตอนนี้หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจที่ขับไล่วิญญาณทั้งหมดที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้โดยทำการเผาวิญญาณของตนเองเพื่อขับไล่วิญญาณพวกนั้นมันก็ทำให้ท้ายที่สุดแซมและดีนในตอนนี้ทั้งสองก็ได้ปลอดภัยแล้วก็ได้เวลาที่พวกเขาจะออกจากบ้านหลังนี้กันแล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานหมอดูก็ได้เข้ามาตรวจสอบบ้านหลังนี้และก็กลับไม่พบวิญญาณอีกต่อไปแล้วหมอดูได้กล่าวอธิบายไปว่าแม่ของพวกเขาได้ทำลายตนเองเพื่อขจัดวิญญาณที่ชั่วร้ายที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้เพื่อปกป้องลูกๆของเธอเอาไว้เมื่อเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงไปแล้วก็ได้เวลาที่ดีนและแซมในตอนนี้ทั้งสองก็ต้องมุ่งหน้าจากไปแล้วหลังจากที่พวกเขาได้ออกไปได้ไม่นานก็ต้องพบว่าในตอนนี้พ่อของพวกเขาทั้งสองก็อยู่ที่นี่ซะแล้วอยู่กับหมอดูคนนี้โดยที่จอห์นในตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะพบเจอกับลูกทั้งสองของพวกเขาด้วยการพูดคุยของพวกเขาทั้งสองในตอนนี้ดูเหมือนว่าจอห์นก็ต้องการที่พบเจอลูกของพวกเขาเช่นเดียวกันแต่ถือว่ายังคงไม่สามารถที่จะทำได้ในตอนนี้โดยที่เขาก็ต้องการที่พบเจอลูกทั้งสองหลังจากที่ความจริงปรากฏออกมาเท่านั้น